สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
น้ำค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นเสื้อสเวตเตอร์มี hood หญิงนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ของเรานะคะ เกรด A สี่สิบห้า กิโลราคา ห้าพันห้าร้อย บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะคะ ตกตัวหนึ่งเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าอากาศเย็นๆแบบนี้
ป๊าด
ของหนาวมารัวๆค่ะลูกค้าจ๋าของหนาวมารัวอุ้ยเอาโด
อ๋อสวยเลย รัว
ลูกค้าจ๋า
รัวก่อนค่ะรัวก่อนค่ะน้ำให้มันเสร็จก่อนค่ะรัวให้มันเสร็จก่อน
เอาโด ลูกค้าจ๋าเอาดอค่ะ ตัวแรกป้าดคุณน่ะเอาดอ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 ค่ะลูกค้าจ๋าป้าดลูกค้าจ๋าอุ้ยสวย
ค่ะ ฟาดเสียฟาด นี่อย่างนี่ อ่านว่าอย่างนี่ อ่านว่าอย่างคะลูกค้าค่ะเป็นแบรนด์ของเขาเลยอะป้ายกับสกรีนนะคะเป็นแบบเดียวกันเลย
อีหยังค่ะพี่กล้วยจ๋า อุ้ยสวยอ๋อ เอาดอ ตัวแรก
อะไรอ่ะอยากอ่านอ่ะ
นี่อย่างเนาะ
อยากอ่านอ่ะ
เลดคอมเลดคอมเมอร์เหรอคะเลดคอม
อ่านะคะ แต่จุดเด่นเขาคือข้างหลังค่ะน้ำค่ะ
อ่ะอุ้ย
เนี่ย
มิกกี้กะโหลกอุ้ยน่ารัก
เนี่ยน่ารักแท้
เอาคือเท่แท้
นะคะลูกค้าค่ะ
มิกกี้ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นกะโหลกค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะสวยๆเลยค่ะลูกค้าจ๋ายั่วๆเลยกันหนาวนะคะลูกค้าจ๋าปฏิเสธไม่ได้เลย
น่ารัก ค่ะ
ไม่ขายช่วงนี้ไม่รู้จะไปขายช่วงไหนค่ะลูกค้าจ๋าเอช
อ่า
แอนด์ เอ็มค่ะ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะป้าดอุ้ย
อุ้ยเหมือนกันน้ำค่ะ
พี่กล้วยดูนี่สวย
เอช แอนด์ เอ็ม
เอา เอช แอนด์ เอ็ม เหมือนกัน
เอชแอนด์ เอ็ม นะคะลูกค้าค่ะอ่ะนี่เลยอ๋อสวย
สวยเลย
ชอบพี่ชอบแบบนี้สกินประมาณนี้พอดี
ใช่ค่ะ เรียบๆเนาะ
พอดีเท่ๆใช่
เรียบๆนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อ่ะสวยมากเลย
เปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอบ้างนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเกรด A นะคะเปอร์เซ็นต์เสียหาย ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้เป็นหญิงล้วนเป็นหญิงล้วนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นมีฮูดทุกตัวค่ะ
ค่ะ อ่า ใช
ค้าทั้งแบบว่าผ่าหน้าและแบบสวมหัวนะคะลูกค้าจ๋า
่ อันนี้น่าจะขายได้ประมาณ แปดพัน อยู่นะเพราะว่ามีแปดสิบแปดป้ายนะคะเน้นป้ายเลยนะ
อ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้ ไปละพัน
เน้นป้ายเลยนะคะลูกค้าค่ะอ่านี่เลยอ๋อ
ปาดไป
หนึ่งพันห้าร้อยเยนใช่ไหมคะ
อ่ะ จียู ค่ะลูกค้าจ๋าจียูประมาณห้าร้อยกว่าบาท
ประมาณเท่าไหร่คะนะ
ประมาณห้าร้อยนะคะลูกค้าจ๋า
ห้าร้อยพุ่นบอนี่
ใช่ค่ะอ่ะสวยๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนสี่สิบห้าอุ้ย
เอาอีกแล้วน้ำ
อุ้ย พี่กล้วย
ป้ายของพี่ป้าย
เอาคือป้ายหลายแท้
อ่ะนี่เลยเอาของน้ำขึ้นน่ารักเถอะ
ป้า
รักกันนะ
ดเอ้ ยตีมือเด้
เอาสวยมากผ้าค่อนข้างสะอาดผ้าค่อนข้างใหม่มากนะคะลูกค้าค่ะ
เอา อันนี้ของดิสนีย์ค่ะลูกค้าจะโตเกียวนะคะลูกค้าจะวิน่ารักอ่ะ
อุ้ย อ่ะของพี่ของเอิร์ธนะคะอ่ะ
วิไม่อยากว่ามีหูด้วย
เอาน่ารักแท้
ลูกค้าจ๋ามีหูด้วยนะคะตัวนี้
เอาขึ้นน่ารักแท้อันนี้มีอันนี้ด้วยน้ำค่ะอันนี้เรียกอะไร
เอาขึ้นน่ารักแท้ มีอะไรจ๊ะ อุ้ยมีเขาน้อย
มีเขี้ยวเหรอเขาเรียกเขี้ยวหรือเขา
มีขี้เอาเขี้ยวเขาเขี้ยวอะลูกค้าจ๋าน่ารักมากลูกค้าจ๋า
เขาใช่ไหมคะ ว่าแล้วดอกมันนี่นะ
ป้าต้นทุนสี่สิบห้าบาทลูกค้าจ๋า
เอา เฮ้ยบ่มีอย่างไปประชันน้ำเขา
อ่ะสวยๆเลยเอ้ายังไม่จบค่ะลูกค้าจ๋าดิสนีย์เหมือนเดิมค่ะลูกค้าจ๋าดิสนีย์เหมือนเดิมเอาคือสวย
อีกเลยค่ะน้ำค่ะ เอาน่ารัก น่ารักมากนะคะลูกค้าค่ะพลาดกระสอบนี้ถือว่าเสียใจ นะคะลูกค้าค่ะบอกเลยสวยมากน่ารักมาก
ค่ะ เอ้า พี่กล้วยน่ารักอะทำไมเขาลายสกรีนน่ารักจัง
เนาะอ่ะแนะนำเลย
ลายน่ารักมากค่ะลูกค้าจ๋า อันนี้ของ Frozen นะคะลูกค้าจ๋า
บูย Frozen มา
เฮ้ย ไม่รู้แล้วนะว่าแบรนด์อะไรแต่ว่ามันอ่านว่า Frozen
นานเลยนะคะ
โอ้ยอะ
Gap ก็มาถึงจะเป็นงานญี่ปุ่นก็อาจจะมี
อะ
Gap มาบ้างนิดหน่อย นิดหน่อยแต่สวยสวยมาก
สวยเด้ออุ้ยไนกี้
ชมพูพิงเอา
ไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าไนกี้นะคะ มีค้าคะมา
แม่
อะไรเอ่ย
ขายเองได้บออยากได้ได้บอกระสอบเนี่ยอยากได้
อะไรเอ่ย อุ้ยสวยอ่ะ
อยากได้เอง
อันนี้อะไรเอ่ย
ดิสนี ย์
อาดิดาส
ป้าลูกค้าค่ะ
ค่ะจ๋า
แบรนด์เยอะมาก แบรนด์เยอะมากนะคะ อันนี้มิกกี้มิกกี้เป็นมิกกี้เล็กๆๆๆๆนะคะ ของดิสนีย์เลย
อุ้ยน่ารักค่ะพี่กล้วย
น่ารักเนาะ
สวยเลย
น่ารักมากนะคะลูกค้าค่ะ
อันนี้อะไรอีก เอ้าอันนี้ Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋า
มาตก จังไหนสมาหลายเฮ้
หนูหยิบขึ้นมาคือได้แต่แบรนด์อุ้ยน่ารักอุ้ยพี่กล้วยเหมือนตัวนั้นเลยอ่ะ
น้ำค่ะน้ำค่ะน้ำค่ะหาของตัวเองไปค่ะน้ำค่ะ
ไป ไปดูของเขา
ดิสนีย์อีกเหมือนเดิมค่ะน้ำค่ะดิสนีย์เอาน่ารักน่ารักมากอันนี้ตัวอะไรเอ่ย
ไปดูของเขา น่ารัก
ชิปกับเดล
ชิปกับเบล
Chip and Dale เหรอคะอ่า
ชิปกับเบลค่ะ
เดลเดล
นะคะลูกค้าค่ะ
เอ๊ะเขามีเพลงอยู่นะเขามีเพลงอยู่นะชิปกับเบลอะ
มียังไงคะ
จำไม่ได้
ไม่ใช่ชิงเกอร์เบลใช่ไหมคะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละค่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ อ่ะน่ารักน่ารักสวยๆค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำค่ะสเวตเตอร์มี
ค่ะ
hood ผู้หญิงนะคะ สี่สิบห้ากิโลราคา
ง่วย
ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าขายผู้ชายอยู่แล้วไปค้าได้
อ่ะได้เหมือนกัน
ขายผู้หญิงอยู่แล้วเอาไปเสริมได้ค่ะลูกค้าจ๋าขายใหม่ก็เอาไปขายได้นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้แก๊ปนะคะ
ค่ะ อ่าใช่แล้วนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยคุ้มมากอะ
สวยๆเลย อุ้ยสวยสีเทาก็สวยนะหนูว่า
ดิสนงดิสนีย์ อันนี้อ่านว่าอะไรนะคะน้ำ
สีเรียบ
เอ็ม เค นี่แม่
ๆ เอ็ม เค
อ่ะนี่เลยนะคะ
อุ้ยพี่กล้วยอันนี้น่ารัก
ไมเคิลอะไรสักอย่างอ่ะ
น้องแมว
นี่เลย
น้องแมวก็มา
เอาน่ารักสวยมากลูกค้าค่ะ
เอาดาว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 
เราจะไม่ผ่านเลยใช่ไหมคะนะ
ไม่ผ่านเลยรู้สึกว่าจะไม่ผ่านเลยอ้าวลูกค้าจ๋าก้อนนี้
ไม่ยังนั่นน่ะก้อนนั่นแม่
ก้อนนี้ อิบก่อนเด้ออิบก่อนเด้อลูกค้าจ๋าอิบก่อนนะคะ
ลูกค้าค่ะ มีการขโมยกันเกิดขึ้นนะคะลูกค้าค่ะมีขโมยนะคะมีขโมย
กลัวโดนฉกนะคะลูกค้าจ๋าอะลายดาวแบบนี้เราก็มีมาค่ะอุ้ยเป็นสีเทาแบบนี้ก็ยังเป็นลวดลายพี่กล้วยไนกี้ด้วย
น่ารัก เอา
ไนกี้
ป๊า
ไนกี้อุ้ยพี่กล้วยน่ารักอ่ะ
ด แบรนด์ไลท์ค่ะค่ะลูกค้าค่ะ
สวยเลย
เอาคุ้มมากนะคะกับต้นทุนเพียงแค่สี่สิบห้าบาทต่อตัวเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะต่ำๆก็น่าจะขายได้ร้อยอ่ะแน่นอนเลยร้อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะร้อย
หนึ่งร้อยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบได้เลยนะคะร้อยเก้าเก้านะคะลูกค้าค่ะ
ร้อยห้าสิบ ใช่ค่ะจี ยู ค่ะ ปา ดความแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์หลากหลายมาก
คุ้มมากเอา Uniqlo อีกแล้วเด้อ
อันนี้
ยังไงคะน้ำ
อันนี้เป็นเกมอะค่ะของดิสนีย์
ตัวใหญ่อะ
ของดิสนีย์นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ของดิสนีย์นะคะ
บ้า ดิสนีย์มาเลยนะคะลูกค้าค่ะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะโทรได้เลย F ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะคุ้มมากๆนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอย่าลืมโปรค่ะลูกค้าจากแก๊ปค่ะปา
ใช่ อ่ะคู่กับ Uniqlo ไปเลยนะคะลูกค้าค่ะโปรโปรยังไงคะน้ำคะ
ดแบรนด์ไหม ลูกค้าจ๋า อ่ะโปรค่ะลูกค้าจะซื้อหมวดสินค้ากันหนาวนะคะลูกค้าจ๋าซื้อสิบกระสอบสามารถค้าได้นะคะลูกค้าจ๋าได้ราคาส่งไปเลย
ค่ะ ใช
ทุกลูกนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าบอกว่าอุ๊ยกระสอบนี้สวยแล้ว
่ ค่ะ
งานตัวนี้สวยแล้วลูกค้าจ๋าเอาหมวดนี้เลยก็ได้สิบกระสอบนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ
จากปกติจ่ายยอด ห้าหมื่นห้าพัน
ค่ะ
บาทค่ะลูกค้าจ๋า ลดราคาพิเศษไปเลยเหลือเพียงสี่หมื่นเจ็ดพัน
จ้ะ อ่านะคะคุ้มมาก
บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าราคาสิบกระสอบ สวยไว้เป็นเสื้อครอป
น้ำเห็นเรียบๆแบบนี้แชมเปี้ยนบุ้ยแชมเปี้ยน
อะไรคะโอ้ แบรนด์ แบรนด์มาหลากหลายมากลูกค้าจ๋า
อะ แชมเปี้ยนนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวลูกค้างงอะไรแชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
ใช่ไหม ลูกค้าเริ่มงงกับแบรนด์เราแล้วนะคะ
แชมเปี้ยน อ่ะ
อ่ะ สีเทาๆแบบนี้ก็สวยค่ะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นสีดำรู้สึกว่าหนูยังไม่ได้โกยเลยนะ
อุ้ย <laughs> พี่ชอบเรียบๆแบบเนี้ย
หนูยังไม่ได้โกยสักตัวเลยนะคะลูกค้าจ๋า
แบบเนี้ยเท่ดีนะคะอ่ะนี่เลย
นี่นี่แบบนี้พี่กล้วยจ๋าคู่กันเลย
เนาะอุ้ยสวยสวยค่ะลูกค้าค่ะแนะนำเลยเด้อนะคะกระสอบนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ
สวยเลยสวยเลย
F เลยนะคะโทรเลยโทรเลยนะคะได้เลยนะคะกระสอบนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าสายชอบลุ้นค่ะพี่กล้วยจ๋า สายชอบลุ้น
ยังไง
สามารถรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าเรามีพร้อมจัดส่ง
ค่ะ
อ่า ราคาโปรโมชั่นที่เราแจ้งไปแล้วสิบกระสอบ
ใช
สมมติว่าลูกค้าจ๋าลูกค้าบอกโอ้ยเยอะไปพี่ยังงบไม่ถึงลูกค้าจ๋าเรามีราคาแบบว่า
่ ค่ะ ซอบซอบ
ซื้อสี่กระสอบค่ะลูกค้าจ๋าซื้อสี่กระสอบค่ะ
อ่ะ
ได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทค่ะ ได้เป็นสมาชิกของบัคด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าคุ้มๆจัดเต็มกันไปเลยนะคะอุ้ยน้ำตัวนี้ก็แบบว่า
ใช่ค่ะ เอาคือตาหาแขกสวย
สดมาก
คือสีสดมาก
สีสดมากนะคะสกรีนรอบตัวกันเลยทีเดียวนะคะถึงด้านหลังกันเลยทีเดียวนะคะสกรีนทั้งตัวกันเลยทีเดียวนะคะสวยมากๆเลยนะคะ
<laughs> ปลา ใช่ค่ะ ลูกค้าจะขายดีนะช่วงนี้นะคะลูกค้าจะขายดีมากค่ะลูกค้าจ๋าช่วง่นี้นะคะอันนี้อะไรนะฮือ
อุ้ยคุ้มแฮง ใช ค่ะ
ทเวนตี้
เป็ดน้อย อะไรนะคะ
ทวิตตี้
ทเวนตี้
twenty นะคะลูกค้าจ๋า
ทวิตตี้ทวิ
ทวิตตี้เออ
Tweety โอ้ Twenty วะซ่า
โอ้ twenty one two three four five
บ่เคยดูจ้าเครือการ์ตูนนี่ก็ได้อะ
เอานี่มันไม่เห็นดอกอะแต่ว่า Uniqlo นะคะแต่ป้ายจางๆไปแล้วนะคะลูกค้าขาจะเป็นของ
Tweety นะคะ
Uniqlo นะคะตัวนี้
อ่ะ Uniqlo ก็ขายดีนะคะพี่ก้อยจ๋าสามารถ
ใช่
up ราคาได้ ลูกค้าจ๋าเอาไปต้นทุนประมาณ สี่สิบห้า บาท ลูกค้าสามารถเอาไปคัดแยกแบรนด์แล้วทำราคาได้
ค่ะ อ่า
นะคะ อย่าง Uniqlo เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ลูกค้าจ๋าได้เลยนะคะ
ได้เลยน้ำเห็นไหมเบส
เอ้ ยอุ๊ยสวยจังนีโอด้วย
อาดิดา สเดซ่าเดซ่าเดซ่านะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยมากน้ำตัวนี้
วิสวยเด้อลูกค้าจ๋า
สวยมากป้าดพุ่นอ่ะ
แนะนำเลยแล้วแบบว่าผ้าค่อนข้างใหม่สะอาดเลยพี่กล้วยจ๋าเอาไปค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปแบบว่าถ้าอยากให้เรียบกว่านี้นิดนึงรีดเตารีดไอ้น้ำรีดนิดเดียวขึ้นแขวนขายได้เลยแทบไม่ต้องซักเลยนะคะพี่กล้วยจ๋าดู
ค่ะ เนาะ ยังไง อ่าลูดปืดลูดปืดไปเลยอ่า ค่ะ
ผ้าค่อนข้างใหม่เลย
ส่วนเรื่องไซส์ก็พี่เห็นก็เป็นค่าขะนะคะมีครบทุกไซส์นะคะ
ใช่ค่ะ
S M L X L นะคะบางตัวอาจจะเป็น เอ็กซ์ แอล ก็มีนะคะ
ใช่ค่ะคะคะมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าเอาสวยเด้อ
ละให้เลยอุ้ยสวยดู
สวยเด้อ
สวยดูน้ำมันจะไม่ผ่านจริงๆใช่ไหมคะลูก
ไม่ผ่านสักตัวเลยลูกค้าจ๋าไม่ผ่าน
ดูเนี่ยจะให้ผ่านยังไงอะ
ยังไม่ผ่านเลยอ่ะ
จะให้ผ่านยังไงอะ
สวยอ่ะ
อะดิสนีย์มาอีกแล้วนะคะดิสนีย์นะคะ
ป้าอันนี้อันนี้แบรนด์อะไรคือคือป้ายใหญ่แท้
อลังการมาก
คือป้ายใหญ่แท้ลูกค้าจ๋า
<laughs> อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรเอ่ย
อ่ะโกยบ้างค่ะน้ำค่ะเราโกยบ้าง
โอ้ไม่โกย เห็นว่าสวยก็จะไม่โกยเลย
บางนู่นอ่ะ บัตซิโกยก็เป็นยังซีได้ล่ะนะคะลูกค้าค่ะ
ลูกค้าจ๋าสวยเลยนะคะเป็นอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ
ยังไงครับ
อุ๊ยอุ๊ยโอ้โซวอชนึกว่าสุพีมนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะ
อ่ะพี่ไปก่อนดิสนีย์
อ่ะไปก่อนนะคะ
ดิสนีย์เหมือนมีอะไรขาวๆตรงหัวไหมเนี่ย
อะไรคะ
ไม่มี
มีเข่าด้วย
<laughs> แต่ว่า
มีเข่าด้วย
<laughs> แต่ว่าสวยนะคะสวยมากอ๋อเป็นสกรีนแบบว่า
อุ๊ย
ทั้งตัวเลยนะคะ
พี่กล้วยจ๋า
ยังไง
พูม่า
ป๊าดผู้หมากลับมา
พูม่าค่ะลูกค้าจ๋า big screen นะคะลูกค้าจ๋า big logo นะคะลูกค้าจะพูม่า
อุ้ยสวย
จัง
อ่ะนี่เลยนะคะทหงทหารมาค่ะนี่เลยลายทหารนะคะตัวนี้นะคะ
ใช่สีขาวเรียบๆแบบนี้ก็สวยนะแต่ว่าแต่งที่แขนนะคะอุ้ยสวยพี่กล้วยจ๋าสวยทุกตัว
ใช่ อ่ะ อ่ะ
เอาง่ายๆเลยสวยทุกตัว
เนาะ เหมือนเราไม่ผ่านเลยค่ะน้ำค่ะเราไม่ผ่านซักตัวนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ อ่ะสวยๆกันเลยค่ะลูกค้าจะป้าดคุณนะ
อ่ะนี่เลยนะคะน้ำพี่จะไปแล้วนะคะ
อ่ะโอเคค่ะ
น้ำจะดูทุกตัวจริงๆเหรอคะน้ำคะ
น่าจะดูทุกตัว
อ่ะนี่เลย
สวยเลย
อ่ะพี่ปิดตัวนี้ดีกว่า
อ่ะหนูปิดด้วย
อ่ะ อาดิดาสนะคะอาดิดาสนะคะ
มิกกี้ ปิดด้วยมิกกี้ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยมิกกี้มีหูด้วยนะ
อ่ะ มีหูไปอีก
มีหูด้วยค่ะลูกค้าจ๋ามีหูตรงนี้นะคะน่ารักมากนะคะ
เอาขึ้นหนารักๆแท้ อ่านี่เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวสรุปรายการให้อีกรอบนึงนะคะหมวดนี้จะเป็นเสื้อสเวตเตอร์มีฮูดผู้หญิงนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ของเรานะคะสี่สิบห้ากิโล จำนวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะคะตกตัวหนึ่งเพียงแค่สี่สิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะ
อ่ะยังไง
ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะคะคือช่องทาง
อ่ะ
YouTube ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ